ากกลับไปทำใหม่แต่ทำไม่ได้ทุกข์ไหมทุกข์เห็นไหมมันทุกข์อยู่ดีอ่ะแม้จะนึกถึงเรื่องที่ดีแค่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายเรื่องที่ดีนั้นจบไปแล้วหรือยังจบไปแล้วมันจะไม่ทุกข์ได้ยังไงเพราะมันจบลงไปแล้วอยากได้กลับมาใหม่ไหมอยากได้กลับมาใหม่แต่คำถามคือปัจจุบันสร้างได้ไหมไม่ได้เมื่อไม่ได้ย่อมนำไปสู่ความทุกข์ร้อนอีกแล้ว รูปเวทนาสัญญาสังขารคือการรู้สึกนึกคิดติตรึกปรุงแต่งอ่ะปรุงแต่งให้มันมีมันเป็นอย่างสมมติงวดวันที่ นี่วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย21งวดวันที่1มีนาอย่างเงี้ยวันนี้มีคนถามอาจารย์แล้วงวดวันที่1มีนาจะออกอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีคนตั้งคำถามคำถามคือถ้าอาจารย์บอกเลขไปแล้วปรากฏว่าเรามีความคาดหวังว่าอาจารย์น่าจะให้เลขหวยถูกแน่ๆ พอเวลาเราตั้งความหวังว่าเราจะได้หวยถูกจากอาจารย์เราก็เริ่มจินตนาการแล้วว่าถ้าเราถูกรางวัลที่1เราจะเอาเงินไปทำอะไร เราจะเริ่มคิดนึกติดตึกแล้วว่าถ้าถูกวันที่1จะเอาไปใช้หนี้ตรงนี้นะจะไปโปะบ้านตรงนี้นะแล้วจะซื้อรถคันใหม่สักคันนึงจะไปลางานสักเดือนนึงจะไปพักผ่อนหรือบางคนอาจจะลาออก เราเริ่มจินตนาการแล้วแต่คำถามมึงถูกหวยหรือยัง ยังไม่ถูกหวยสักบาทเดียวเลยแต่จินตนาการนะจินตนาการไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียกว่าสังขารมันปรุงตัวปรุงแต่งให้มีให้เป็นแต่เกิดความดีใจไหมดีใจโอ้โหใจมันปลาบปลื้มปิติยินดีแต่กำลังอะไรกำลังมโนปรุงแต่งเองตื่นจ้ะในขณะนี้ต้องตื่นก่อนอันดับแรก นี่ไม่ใช่คนตื่นธรรมแต่กลายเป็นคนตื่นหวยนะ ตื่นมโนกรรมด้วยคือกำลังนึกคิดติดตึกถึงสิ่งอะไรก็ไม่รู้ไปด้วยอำนาจในความเพลินพอใจของตัวเองไม่มีสติสัมปชัญญะขาดสติสัมปชัญญะในการรู้ตัวทั่วพร้อมเห็นไหมมันจึงนำมาซึ่งความทุกข์เมื่อจินตนาการไว้คาดหวังไว้แต่ไม่ถูกหวยทุกข์ไหม เริ่มทุกข์ทีนี้ แล้วถ้าลงทุนเยอะทุกข์ไหมทุกข์เลยเพราะอะไรโอ้โหมันเสียตังค์ไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ไม่รู้คิดว่างวดนี้จะต้องได้แน่ๆขายบ้านขายรถขายลูกขายเมียหมดเลยนะไม่เอาแล้วเพราะกูจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกูจะทิ้งครอบครัวกูหมดแล้วไม่สนใจใครแล้วกูจะไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแต่ปรากฏไปไงผิดหวังก็เจอความทุกข์เข้าจู่โจมอีกแล้วเห็นไหมนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนใจอีกแล้วปัญหาเกิด รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวิญญาณคือผู้รู้แจ้งในอารมณ์รู้สิ่งนี้ก็ทิ้งรู้สิ่งนี้ก็ทิ้งรู้สิ่งนี้ก็ทิ้งสรุปรู้จริงสักเรื่องหนึ่งไหมไม่รู้จริงสักเรื่องเลยรู้อย่างเดียวไม่สามารถเข้าไปแปรปรวนเปลี่ยนแปลงในสิ่งใดได้รู้แต่บังคับไม่ได้รู้แต่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็นำมาซึ่งความทุกข์ร้อนอีกเพราะเข้าไปยึดในสิ่งนั้นว่าเป็นตัวตนของเราทุกข์ไหมทุกข์อีกแล้ว ดังนั้นขันธ์ห้าหรือปัญจุปาทานขันธ์นั่นแหละคือกองทุกข์